อรุณสวัสดิ์ค่ะ ฝนตกนะ
ติดไมค์นะ ฝนตกแต่เช้าเลย ตอนนี้ 8 โมง 5 นาทีนะคะ ตื่นสายค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นอนไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่ ก็เลยกะว่าตื่นสาย ขอบคุณค่ะ อาหารมาแล้ว วันนี้เราทานที่ร้านเคลิ้มนะคะ ร้านเคลิ้มก็อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมพอเพียงที่เราอยู่ ก็กาแฟเวียดนามนมข้น แล้วก็อันนี้ก็มักกะโรนี มักกะโรนี คืออยากกินได้ซดน้ำอะไรร้อนๆ ตอนนี้รู้สึก ชื่นใจ ขอความเค็มอีกนิดนึงนะคะ ติดเค็มนะ เมื่อคืนนอนก็นอน ถามว่านอนหลับไหมก็นอนหลับนะคะ ฟังธรรมะไปแล้วก็นอน หลับหลับตื่นตื่น มาตื่นมาตอนประมาณเที่ยงคืนได้มั้ง แล้วก็เลยนอนฟังธรรมะอะไรไป แล้วก็มารู้สึกว่าจะมาหลับเอาจริงๆ จังๆ ประมาณตี 4 ไม่ได้คิดว่าจะตื่นไปดูพระอาทิตย์หรือดูแม่น้ำโขงหรอก เพราะว่าดูมา 2 วันละ ชื่นใจ อร่อยดีค่ะ เป็นมักกะโรนีที่อร่อยดี ต้องมีกล้องสอง มีโทรศัพท์สองอัน เพื่อดูว่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปธาตุพนมกัน ก็จริงๆ นัดพวกพี่ๆ เพื่อนของพี่โต้งไว้นะคะ แต่ว่าเผอิญว่าพี่ตู่กับพี่โจอะลงไปลพบุรี เดี๋ยวดูร้านนี้ก่อนว่าเปิดพรุ่งนี้ไหม เพราะว่าจะซื้อตับบดที่ใส่กับปาเต้อะค่ะ อ้าว วันอังคารปิด แหม เดี๋ยวซื้อ วันนี้ต้องซื้อตับบดนะคะ นี่ตับบด บรรยากาศร้าน ร้านเขาแบบน่านั่งอ่ะ ดีนะที่มากินร้านวันนี้ ที่มากินอาหารวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เขาหยุดวันอังคารแหม ด้านหลังก็เป็นห้องน้ำ มากินร้านนี้บ่อยนะคะ ตอนพี่โต้งอยู่ด้วย มาทุกเช้าเลยเพราะว่าชอบในบรรยากาศเขานะ เดี๋ยวขออนุญาตทาน อาหารให้เสร็จก่อนนะคะ
หลังจากทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยนะคะ เราก็มารอรถระหว่างอำเภอจากอำเภอเมืองไปยังอำเภอธาตุพนมก็มารอรถตู้ ที่บริเวณ ตรงลาน องค์พระยาศรีสัตนคราชนะคะ รถจะมาทุกๆประมาณครึ่งชั่วโมง ค่ารถ 50 บาทต่อคนนะคะ ขึ้นรถแล้วนะ เราก็นั่งรถชิวๆไปประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ ไปถึงหน้าวัดเลยนะคะ เข้าไปแล้วก็เข้าไปซื้อดอกไม้นะคะ กับทางวัด แล้วก็ไปเดินรอบองค์พระธาตุ3รอบ ใครที่มาองค์พระธาตุพนม ครบ7รอบเนี่ย ถือว่าเป็นลูกพระธาตุแล้วนะ ป้ากุ้งนี่ไม่ต้องนับกันละ เกิน7ไปตั้งนานแล้วค่ะ ตรงนี้ก็ขออนุญาตนำประวัติขององค์พระธาตุพนม ซึ่ง เขียนโดย คนลาวนะคะ นำมาจากหนังสือศิลปวัฒนธรรม เขียนชื่อท่านคำจำปาแก้วมณี ใน นิทานอุรังคธาตุได้กล่าวว่าพระมหากัสสปะเถระ ของประเทศอินเดียนะคะ ได้เป็นธรรมทูต ขยาย เผยแผ่พุทธศาสนามายังสุวรรณภูมินะคะ ได้นำ พระอุรังคธาตุก็คือกระดูกของพระพุทธเจ้าในส่วนหน้าอกเนี่ยนำมาด้วย ตรงที่ท่านมาถึงเนี่ยเป็นบริเวณแขวงคำม่วน แล้วก็แขวงสุวรรณเขตของ อาณาจักรลาวนะคะ ก็อยู่ในบริเวณที่เป็นส่วนของนครพนมถึงสกลนครในปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าเป็นอาณาจักรศรีโคตบูรณ์หรือ อาณาจักรศรีโคตบองตามสำนวนของคนลาวนะคะ พุทธศตวรรษที่6ถึง12เนี่ยก็ได้กล่าวกันว่า ได้ขอให้ พญาทั้ง 5 ในบริเวณดินแดนของสุวรรณภูมิได้แก่ ทั้งลาวแล้วก็ ทางอาณาจักรฟูนันด้วยเนี่ยมาช่วยกันสร้าง พระเจดีย์ซึ่งให้บรรจุ พระอุรังคธาตุ ซึ่งเป็นพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พญาทั้ง 5เนี่ยก็ได้แก่พญานันทเสนเจ้าผู้ครองเมืองศรีโคตบอง พญาสุวรรณพิงคารเจ้าผู้ครองเมืองหนองหานหรือสกลนคร พญาคำแดงเจ้าผู้ครองเมืองหนองหานน้อยหรือกุมภวาปี พญาอินทปัตเจ้าผู้ครองเมืองอินทปัตถะ กัมพูชา และพญาจุลนีพรหมทัตเจ้าผู้ครอง เมืองปะกันหรือเมืองเชียงขวางหรือ 12 จุไทย ครั้นถึงสมัยรัชกาลของพระเจ้าสุมินทราชราชาธิราชแห่งอาณาจักรศรีโคตบองนะคะ ประมาณพุทธศตวรรษที่ 11 ก็ได้มีการบูรณะซ่อมแซมสร้างต่อเติมพระธาตุพนมขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง โดยเทคนิคในการก่อสร้างเนี่ยเป็นศิลปะแบบอินเดียนะคะ ก็คือว่าใช้แผ่นอิฐ ดินเผาขนาดใหญ่เรียงซ้อนกัน โดยที่ไม่ได้ทำให้เรียงแบบเหลื่อมเข้าหากันแบบล้านช้าง แต่ว่าประสานและเชื่อมกันด้วยน้ำยาแบบโบราณทำจากน้ำอ้อยยางไม้หนังสัตว์ ดินเหนียว ทีนี้เมื่อประสานติดกันเรียบร้อยแล้วก็ฝนให้เกลี้ยงเกลาเรียบเสมอกัน ต่อมาเนี่ยนับว่าทาง ชนชาติลาวเนี่ยได้ ดูแล รักษา องค์พระธาตุพนมเนี่ยมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 จนถึง 24 นะคะ ก็ขออนุญาตที่จะ กล่าวโดยย่อๆว่าจนกว่าที่ประเทศไทยจะได้ครอบครองดินแดนแถบนี้เนี่ยใช้เวลายาวนานมาก ส่วนทางด้านทางไทยเนี่ย เราจะมารู้จัก องค์พระธาตุพนมกันเมื่อสมัยที่คณะของหลวงปู่เสากันตสีโลได้มาพำนักจำพรรษา แถวแถบนี้นะคะ แล้วก็ทั้งหลวงปู่มั่น ก็มาด้วยนะคะ ในประมาณปี 2443 จากบันทึกของหลวงพ่อวิริยัง ซึ่งท่านได้ฟังจากปากหลวงปู่มั่นเนี่ย ท่านก็บอกว่าท่านเล่าไปเคี้ยวหมากไปอย่างอารมณ์ดีว่าขณะนั้นพระธาตุพนมไม่มีใครเหลียวแลดอก มีแต่เถาวัลย์นานาชนิดปกคลุมจนมิดเหลือแต่ยอดต้นไม้ก็รกรุงรังไปหมด ทั้งสามศิษย์อาจารย์ก็พาพำนักกันอยู่เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม ขณะที่ท่านนั่งอยู่นั้น พอตกเวลากลางคืนประมาณ 4-5 ทุ่มก็จะปรากฏมีแสงสีเขียววงกลมเท่ากับลูกมะพร้าว และมีรัศมีสว่างเป็นทางผุดออกจากยอดพระเจดีย์แล้วก็ลอยห่างออกไปจนสุดสายตา และเมื่อถึงเวลาประมาณจะแจ้งตี 3ถึงตี 4นั้น แสงก็จะลอยกลับเข้ามาสู่องค์พระเจดีย์แล้วก็หายวับไปเข้าองค์พระเจดีย์ไป ทั้งสามพระองค์ทั้งศิษย์อาจารย์ได้เห็นประจักษ์แจ้งอย่างนั้น ท่านอาจารย์เสากันตสีโล ก็ได้พูดว่าพระเจดีย์นี้จะต้องมีพระบรมสารีริกธาตุอย่างแน่นอน หลังจากนั้นนะคะ ทางการในปี 2482 ก็ได้เริ่มการบูรณะ ลอกองค์พระธาตุพนมออกนะคะ จนกระทั่งเกิดพายุฝน แล้วก็ทำให้องค์พระธาตุพนมถล่มลงมาเมื่อปี 2518 นี่ริมฝั่งโขง ตรงธาตุพนมนะ มองลงไปเป็นโค้งน้ำเลย โค้งน้ำยาวลงไปก็นู่นฝั่งแดง ลงไปถึงมุกดาหาร อันนี้เขาเรียกดอนอะไรนะ แล้วก็ อันนี้ ขึ้นไปทางเหนือก็ไปอำเภอเมืองกันละค่ะ สำหรับงานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะคะ เป็นงานประเพณีของชาวจังหวัดนครพนม อำเภอธาตุพนม โดยที่จะมีประเพณีที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน แล้วก็ทำขึ้นในวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 3 จนถึงวันแรม 1 ค่ำเดือน 3 ของทุกปีรวม 9 วัน 9 คืน เป็นพุทธบูชาถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็องค์พระธาตุพนม โดยจะมีพิธีอัญเชิญพระอุปคุต จากริมแม่น้ำโขง ถวายผ้าห่มองค์พระธาตุ ตักบาตรคู่อายุ ถวายข้าว พืช ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีเวียนเทียนในทุกคืนนะคะ ส่วนในช่วงของงานออกพรรษาก็มีไหลเรือไฟ ก็เรียกได้ว่ามีงานให้มาชม ที่นครพนมทั้งปีเลยค่ะ สำหรับ EP นี้ก็จบลงแล้วนะคะ เหลือ EP สุดท้ายนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไป